สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อ้ำก็จะพาเพื่อนๆมาดูชมนะคะ มาดูชมอะไรเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะ อันนี้ก็คือวันนี้มาทำหมูกรอบนะคะ มาทำหมูกรอบกันนะคะ ว่าวิธีการทำนะคะ มีขั้นตอนทำแบบไหนบ้างนะคะ ตั้งน้ำใส่เกลือนะคะ และน้ำส้มสายชูนะคะ ลงไปสักหน่อยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ นำหมูด้านหนังนะคะ ลงไปต้มค่ะ ผสมเกลือนะคะ และน้ำส้มสายชูไว้นะคะ ต้มประมาณนะคะ สัก 20 นาทีนะคะ แล้วรอกลับด้านหมูกันนะคะ กลับด้านหมูนะคะได้เลยนะคะ ต้มไฟนะคะไม่ต้องแรงนะคะ ทำหมูกรอบนะคะ เราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ต้มประมาณสัก 40 นาทีนะคะ พอหนัง เปลี่ยนสีนะคะ ก็นำขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ นำขึ้นมาพักนะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ นำหมูนะคะไปแช่นะคะ ในน้ำที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ก็เลยใช้ช้อนกลางนะคะ จิ้มหนังนะคะ จิ้มให้เป็นแบบรู รูพรุนๆนะคะ แบบนี้นะคะ ช้อนส้อมนะคะ จิ้มด้านหนังนะคะ ให้ถี่ยิบเลยนะคะ ก็จิ้มจิ้มลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ จิ้มเสร็จก็นำกลับไปแช่ในน้ำเหมือนเดิมนะคะ นำมาดูนะคะว่าถี่หรือยังนะคะ ก็ ให้ถี่ๆนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปรับชมต่อนะคะใน EP 2 กัน ต่อได้เลยนะคะ ตามมาตามมาค่ะ